<laughs> ลูกชายมาดูห่านครับผม มาชมวิวครับบรรยากาศสวนนะครับผมสวนสวน อืมอืมอืม อืม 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 ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเรือนะครับผมวันนี้ลูกชายก็อยากมาดูห่านครับ อยากดูห่านนะครับผม มาดูห่านครับลูกชายดูห่านครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเรือนะครับผมวันนี้ลูกชายก็อยากมาดูห่านครับ อยากดูห่านนะครับผม มาดูห่านครับลูกชายดูห่านครับผม อืมอืมอืม อืม อืม อืมครับครับมาสวนครับมาสวนครับผมลูกชายอยากดูห่านครับ ลูกชายดูห่านครับผม <laughs> ก็เมียนเลยนะครับผม อ๋อได้แล้วครับได้หน่อไม้แล้วครับได้หน่อไม้แล้วนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากครับพริกพริกครับพริกพริก อาจารย์อาจารย์ครับผมมาดูผักครับผัก ผักสวนกวางนี่มาลูกมา อันนี้มาเร็ว มาสวนครับมาสวนครับผมลูกชายอยากดูห่านครับ ลูกชายดูห่านครับผม ครับผมขอบคุณมากครับหาหน่อไม้นะครับผม หาหน่อไม้ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม อืม อืมอืมอืม อืม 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 ครับครับกำลังใจทุกคอมเมนต์นะผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะ ดู ลูกชายจะไปดู ห่านอีกแล้วนะลูกชายจะไปดูห่านอีกแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกจ้านะจ๊ะครับผมมาดูผักครับผัก ผักสวนกวางนี่มาลูกมา อันนี้มาเร็ว ดูห่านครับผม ดูห่านกับผมไหมครับ ดูห่านกับผมไหมครับ <laughs> กล้วยครับกล้วย กล้วยนะนะ นะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ทักทายกันได้นะครับทักทายกันได้นะครับผมเป็นกำลังในนาก็จะมีข้าวนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะครับผมมาดูผักครับผัก ผักสวนกวางนี่มาลูกมา อันนี้มาเร็ว เพื่อนปลูกนะครับพอได้กินนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นี่ครับผมในน้ำมีปลานะครับในน้ำมีปลานะครับผม ใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณมากมากครับมาดูนะครับผักสวนครัวนะครับยอด ร้านนะครับผมขอบคุณมากครับผม ขอบกำลังใจทุกคอมเมนต์นะผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะ ดู ลูกชายจะไปดู ห่านอีกแล้วนะลูกชายจะไปดูห่านอีกแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกใจเลยนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณมากมากครับผมมาดูนะครับผม ขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยนะครับมาดู อ่านะครับต้นข่าครับข่า ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณมากครับหาหน่อไม้นะครับผม หาหน่อไม้ด้วยครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม อืม เออลูกชายเดี๋ยว หาหน่อไม้นี่ อาจารย์อาจารย์ครับผมมาดูผักนะครับผัก ผักสวนครัวนี่มาลูกมา อันนี้มาเร็ว มาดูห่านครับดูห่านครับ มาดูห่านครับผมนะครับผม ดูห่านครับผม ดูห่านกับผมไหมครับ ดูห่านกับผมไหมครับ กล้วยครับกล้วย กล้วยนะนะนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ทักทายกันได้นะครับทักทายกันได้นะครับผมเป็นกำลัง ลูกชายมาดูห่านครับผม มาชมวิวครับบรรยากาศสวนนะครับผมสวนสวนสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับผมวันนี้ลูกชายก็อยากมาดูห่านครับ อยากดูห่านนะครับผม มาดูห่านครับลูกชายดูห่านครับผม กล้วยครับกล้วย กล้วยนะนะนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ทักทายกันได้นะครับทักทายกันได้นะครับผมเป็นกำลัง มาดูห่านนะครับ อันนี้พริกครับพริกครับผม ปลูกกินเองนะครับปลูกกินเองนะครับพอได้กินนะครับดูเลยครับเพื่อนๆปลูกดิดูห่านครับผม ดูห่านนะผมไหมครับ ดูห่านกับผมไหมครับ กำลังใจทุกคอมเมนต์นะผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะ ดู ลูกชายจะไปดู ห่านอีกแล้วนะลูกชายจะไปดูห่านอีกแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกมาดูห่านครับดูห่านครับ มาดูห่านกับผมนะครับผม ใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณมากมากครับมาดูนะครับผักสวนครัวนะครับยอด พระนะครับผมขอบคุณมากครับผม ขอบ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบมาก นี่ครับแปลงแฝง ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังจ้านะจ้าครับผมมาดูผักนะครับผัก ผักสวนครัวนี่มาลูกมา อันนี้มาเร็ว สวัสดีครับ อืม มาอันนี้มา ดูห่านนะ อืม ไปมาสวนเพื่อนครับมาสวนเพื่อนครับผมมานี่ครับผมมาสวนเพื่อนครับ มาดูห่านครับห่านก็ เพื่อนปลูกนะครับพอได้กินนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นี่ครับผมในน้ำมีปลานะครับในน้ำมีปลานะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบมาก นี่ครับแปลงแฝง ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลัง ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ยาวนะครับมาดู ยาวตะไคร้ใบมะกรูดครับผม ดูไหมลูก อาจารย์อาจารย์ครับผมมาดูผักนะครับผัก ผักสวนครัวนี่มาลูกมา อันนี้มาเร็ว กำลังใจทุกคอมเมนต์นะผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะ ดู ลูกชายจะไปดู ห่านอีกแล้วนะลูกชายจะไปดูห่านอีกแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับผมวันนี้ลูกชายก็อยากมาดูห่านครับ อยากดูห่านนะครับผม มาดูห่านครับลูกชายดูห่านครับผม เพื่อนปลูกนะครับพอได้กินนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นี่ครับผมในน้ำมีปลานะครับในน้ำมีปลานะครับผม อ่า อ่ามาดูห่านครับผมอีกครับ งานงานผมสวัสดีครับ อืม มามานี่มา ดูห่านนะ อืม ไป ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบมาก นี่ครับแปลงแฝง ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังในนาก็จะมีข้าวนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกในนาก็จะมีข้าวนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยนะครับมาดู อ่านะครับต้นขาครับขา ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะ กำลังใจทุกคอมเมนต์นะผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะ ดู ลูกชายจะไปดู ห่านอีกแล้วนะลูกชายจะไปดูห่านอีกแล้วนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกครับผมขอบคุณมากครับหาหน่อไม้นะครับผม หาหน่อไม้ด้วยครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม อืมอ่ะดูห่านดูห่านไป ดูลูกชายดูห่านครับลูกชายอยากดูห่านนะครับผม เออลูกชายเดี๋ยว หาหน่อไม้นี่ สวัสดีครับ อืม มามานี่มา ดูห่านนะ อืม ไป อืม มา